ครับสวัสดีครับผมเทน แอดเวนเจอร์นะครับ วันนี้ผมก็ได้เวลาช่วงบ่ายๆมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ในวันที่เขาสั่งปิดกันหมด ผมก็มา นี่ครับ ทุ่นที่ผมทำเองเป็นทุ่นขนเม่นนะครับ ผมมา test ทุ่นนะครับ ทุ่นขนเม่นนะครับ สเปคนี้เป็นสเปคไม้ตายนะครับ เป็นทุ่นขนาด 20 เซนนะครับ ความยาว 20 เซนนะครับ body 5 คูณ 6 เซนนะครับ นี่ผมใช้วัสดุที่ใช้เป็นขนเม่นนะครับ ตอนนี้ผมเขียนชื่อติดไว้ว่าขนเม่น ไม่ค่อยชัดนะครับ มันคือขนเม่นนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงครับ ไวไม่ไวนะครับ ครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นอาหารธรรมดานะครับ อาหารที่เราใช้ตกกันบ่อทั่วๆไปนะครับ สเปคเบ็ดที่ผมใช้วันนี้คัน อะไรเนี่ย เป็นมังกรขาวหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ยินหยางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นคัน 1.8 นะครับ ระยะ 1.8 เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ จะโยนเหยื่อนะครับ ผมใช้เป็นลูกหมุนเบอร์ 8 นะครับ ลูกหมุนเบอร์ 6 ครับ ไม่ใส่ตะกั่วนะครับ เพราะว่าสเปคผมตั้งกับทุ่นไว้ว่า มันจะใช้กับลูกหมุนตัวนี้พอดีนะครับลูกหมุนแค่เบอร์ 6 นะครับ ไป test ระดับน้ำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ มีพายน้ำขึ้นแล้วครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับ ไปแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ครับ กินแบบไม่มีการรีรอเลยครับทีนี้ ครับผม เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เบ็ดคันนี้ มันสายเดียวกันหมดเลยนะ
<laughs> คัดไซส์มาครับ นี่ครับผม เต็มปากแล้วครับ แต่มันสู้ดีมาก ปลาบ่อนี้แข็งแรงครับสวยงามและสู้ดีด้วยครับ สู้ดีมากครับ เดี๋ยวต้องปลดปลาออกนะครับ โอ้มันสู้ดีนะครับมันสู้ดีมันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอมครับมันยังไม่ยอม เดี๋ยวผมเอามาเข้ามากันครับ โอเคครับผม ยอมแล้วครับไซส์สวยมากนี่นะครับประมาณ4 ขีดถึง5 ขีดนะครับโอเคครับเดี๋ยวปลดปลานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้สังเกตก่อนนะครับ บ่อนะครับ ถ้ามันมีตัวนะครับถ้าปลามันเข้านะครับ มันจะมีเม็ดขึ้นมาออกมาเต็มๆเลย ไม่เป็นพายน้ำขึ้นมานะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าจะเข้าเยอะมากแล้วครับ ผมจะโยนเหยื่อนะครับ จะโยนเหยื่อแล้ว ตรงนี้ครับ สังเกตดูนะครับเดี๋ยวทุ่นผมขึ้นก่อน ครับอันนี้คือทุ่นขนเม่นนะครับ ทำเองนะครับทำจำหน่ายด้วยนะครับตัวนี้สเปคตัวน้อย เดี๋ยวสังเกตอาการดีๆนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับลงไปหนึ่งข้อครับหาย อ้าว ตัวนี้ผมพลาด นี่ผมพลาดครับยังไม่ติด ครับผมจะโยนแล้วนะครับเอาขึ้นเอาตรงที่เม็ดมันขึ้นนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเม็ดมันขึ้นตรงไหน เดี๋ยวให้ดูนะครับจะมีเม็ดขึ้นนะครับ
9
9 โลเดี๋ยว8 โลครึ่ง 8 โลครึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้มีเม็ดขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ
8 โลครึ่ง
โยนไปแล้วครับ
ป่า
ใกล้เคียงนะครับ
ถ่ายโชว์ตี้สวย
นะเดี๋ยว ถ่ายรูปมาดูเดี๋ยว
สังเกตอาการทุ่นนะครับ1 2 3
ตัวขึ้นมาเป็น9 โลเนาะ
ไปแล้วครับ พวด
ต้อง9 โลครึ่งเนาะ
แรงดีมากครับปลาบ่อนี้แรงดีมากอ้วนตับเลยครับ คนเจ้าของเขา นี่ดีครับให้อาหารอัดอาหารดี ครับผม ใสสวยครับใสสวยนะครับ อันนี้ก็ประมาณครึ่งโลนะครับตอนนี้ นี่ครับนี่ครับผม เต็มปากทุกดอกครับ ครับผมเดี๋ยวผมปลดปลากันนะครับ